สวัสดีค่ะอิสาน บ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับเบ้าดำครับ
มื้อนี้ค่ะเสริมกับว่าไปใส่อีกแล้วเนาะค่ะเฮ็ดเวียกอยู่บ้านแล้วก็ส่งของให้น้องสิพาพี่น้องมาเนี่ยค่ะมาเฮ็ดกล้วยบวชชีเนาะเฮ็ดกล้วยบวชชีกล้วยจากสวนเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องได้เฮ็ดขายพุ่นนี่ล่ะค่ะนางก็เลยเนาะ
แข็งดีดิ
ถุงมือบ่มีเบอร์ใส่เด้อพี่น้องซื้อใหญ่มาปานใดก็ใส่บ่ได้ค่ะมันน่ะเต็มอยู่เด้ก็เลยเอาถุงดีกว่า ก่อนอื่นเราก็มาปอกกล้วยนะคะนี่กล้วยกำลังสุกพอดีงามนะคะกล้วยจากอันนี้เราเลยบ่เละเด้พี่น้องสีเหลืองงามซื่อๆเพราะว่าเราบ่ม เราก็ซ่อมหัวซ่อมท้ายเนาะค่ะเฮ็ดเป็นสีสุ สีนี่ก่อนอื่นก็ปาดกล้วยแช่ไว้ก่อนพี่น้อง บ่แม่นแช่ดอกละล้างซื่อๆค่ะ เฮ็ดกล้วยบวชชีกินบ่ทันบักกล้วยค่ะก็เลยมื้อนี้คิดพ้อพอดีจังได๋ก็จะเฮ็ดของหวานไปขายอยู่เพราะว่าจะเฮ็ด2เมนูค่ะมื้อนี้มีสาคูเผือกอีกเนาะเธอเนาะ
แต่มันยังเยอะเบิ่งนี่กันครับ
มื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเฮ็ดสูตรอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อค่ะก็คือ กล้วยบวชชีเนาะ เริ่มจากการปอกกล้วยนี่แหละพี่น้อง เราสิปอกไว้ท่าก็จังได๋ผู้ค้าอยากปอกให้เบิ่ง เราสิไปตะเวนกะค่ะยาก เวียกเบื้องหลังหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่ก็อยู่นี่เด้อค่ะแต่ว่าเราก็บ่ว่างเด้อพี่น้อง เราก็เฮ็ดปลาแดก เลือกปลาแดกต้มปลาแดก
วันนี้ต้มมื้อนี้กออีกแล้ว
กออีกละ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะย่านตั้งว่าย่านแต่บ่มีปลาแดกขายพี่น้องจังว่า พี่น้องเพิ่นหาอุดหนุนเพิ่นก็อยากของแซ่บของลาวๆบ้านเฮาอยู่เนาะ เฮาหั่นบ่มีซื่อๆนี่ค่ะเดี๋ยวปอกกล้วยก่อนนะพี่น้องเนาะ หมดพอดีพี่น้อง เดี๋ยวของเฮาก็เหลืออีกจะเครือบุกล้วยทั้งรุมก็เป็นแล้วล่ะ
ตามเลย
นี่ค่ะเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่กับตั้งหม้อน้ำเดือดๆไปเนี่ยค่ะไปต้มเลย
เฮ็ดจังนี้
นี่ค่ะน้ำเดือดๆแล้วเนาะค่ะเฮาก็ต้มกล้วยเด้อค่ะพี่น้องกล้วยเฮาใส่เป็นกล้วยสุกแน่หน่อยนึงค่ะแต่ว่าบ่เละเด้อค่ะ ต้มกล้วยลงไปเลยนี่ต้มไปประมาณ15นาทีนะคะกล้วยสุกแล้วก็เพื่อความแบบว่าไม่เพิ่นฝาดหลายเฮาก็เอาได้เลยค่ะใส่เกลือหน่อยนึงเถอะ นี่ตอนต้มกล้วยนะค่ะใส่เกลือพร้อมหน่อยนะ เพื่อให้กล้วยนัวโอ้ยเอาเธอตั้งหม้อจังได๋เธอ
จังเป็นเตานี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง พอปะเนี่ยค่ะ15นาทีแล้วเฮาก็เอารสค่ะ ตักกล้วยออกเด้อค่ะปะเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดมักนุ่มๆเนาะกล้วยสุกเนาะ ปล่อยเพิ่นสะเด็ดน้ำเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องมีกระซ้อนง่ายๆก็เอากระซ้อนตักรสเด้อค่ะเพื่อความรวดเร็ว อันนี้เฮากะ ใส่เทื่อละนี่ออกเอาเนาะค่ะ กล้วยนุ่ม เพราะว่ามันสุกดี กล้วยจริงๆกล้วยเฮาน่ะมันสุกหลายแล้วเด้ เอาจะเสริมตักกันได้เป็นเนี่ยพี่น้อง ตั้งกะทิแล้วนะค่ะใบเตยลงได้เป็นเนี่ยพี่น้องเฮาก็ควรไอ้หยังก็ กวนกะทิเนาะค่ะกวนกะทิให้หอมๆข้นๆบ่มีหัวกะทิหางกะทิเด้อค่ะเสริมใส่กะทิกระป๋องเนาะค่ะเฮาก็สิกวนไปเลยให้เพิ่นสุกๆเนาะค่ะนี่ละ เกลือเด้อค่ะนี่เกลือประมาณนี้นะค่ะ แนะนำอย่าเพิ่งใส่เกลือหลายเด้อพี่น้องคันเพิ่นบ่นัวเฮาก็ค่อยใส่อีกค่ะ น้ำตาล1 กิโลค่ะพี่น้อง
เกี่ยวบ่นี่
หอม
ได้แล้วบ่เธอ
ได้ละค่ะปรุงรสเนาะบัดนี้เนาะมันก็บ่อ้วนล้วนแหละเพราะว่าเราเฮ็ดส่วนหลายนะค่ะพี่น้อง กล้วยบวชชีเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะสาคูเผือกเด้อค่ะพี่น้องมื้อเนี่ยเผือกสาคูเนาะค่ะแซ่บๆพุ่นน่ะมึงดู เรียบร้อยละมาเสริมสิตักไปเลยค่ะฟ้าวไปขายไปมื้อเด้ก็ค่ำมื้อนั้นเนาะเสริมเนี่ยเนาะ เนี่ยเฮ็ดเวียกอยู่อั่น เฮ็ดเวียกอยู่มันก็ลืมข้าวไปวึดเดี๋ยวเวลามันก็ค่ำเนาะค่ะ ส่วนกินข้าวกินน้ำกินนั่นกินนี่เสร็จก็เอาของไปส่งน้อง ไปเลาะซื้อของมาไว้ที่ขายนี่อีกกะ ค่ำพอดี แต่ว่ากะเวลาพี่น้องเพิ่นกินข้าวแลงแล้วแหละเนาะเฮาก็อยากไปเว้นๆแต่ว่ามันกะ ด้วยเวลาด้วยมือเฮานี่ล่ะมันบ่ทันค่ะก็เลย สิต้องเฮ็ดอัน รีบแน่ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ของหวานก็ขายง่ายอยู่ดอกค่ะถึงว่าค่ำแน่เพราะว่า คนกินข้าวกินน้ำแล้วคนจะตบท้ายด้วยของหวานหากินบ่ได้เฮาก็ไปเลาะเสิร์ฟให้เพิ่นค่ะบัดนี้พี่น้องเพราะว่าในหมู่บ้านมันบ่มีคนเฮ็ดขายเนาะค่ะ มีเพิ่นก็เฮ็ดบ่โดนหรือว่าบางเจ้าที่ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินน่ะเพิ่นก็เสริมนำแน่เธอว่าบ่ เพิ่นก็เสริมอยู่เพิ่นก็เฮ็ดเสริมแต่ว่าเฮ็ดเสริมก็อัน เฮ็ด10กว่าถุง20กว่าถุงหม้อเล็กๆน้อยๆรวมมิตรอิหยังเสียค่ะ ก็บ่ได้กำไรอิหยังหลาย สู่เฮาไปจั่งซี้เห็นบ่ พี่น้องเพิ่นก็เหมาบางคนเหมาฮอด10ถุงเนาะค่ะเฮาก็มีน้ำใจเพิ่นเหมาเฮาก็เติมไปอีก2ถุง แม่เลากันเฮ็ดปลาแดกค่ะ เสริมก็เลยฟ้าวเร่งแหน่จักหน่อยเฮาก็พอดีละอันให้อันนั้น อุ่นๆแหน่เฮาก็ค่อยเทกล้วยลงเด้อค่ะกล้วยบวชชีน่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำไว้แล้วค่อยเทกล้วยลงแฮ่งกล้วยเฮาสุกนะค่ะเสริมก็บ่อยากกันหยังก็บ่อยากอันนั้นโดน มันกล้วยสุกหลายก็เฮาก็บ่อยากแช่ร้อนไว้โดน เดี๋ยวเฮาบัดเฮาสิตักเฮาก็ค่อยเทลงเนาะค่ะ ฝากตักอันนี้กันค่ะ แต่แซ่บนี่แขนอ้วนรั่วดีซะ หวานมันเมื่อวานนี้มันติดใจหลายบาทเธอไปซื้อเนี่ย แซ่บนี่ของหวานเมื่อวานนี่อดกินบ่ได้เส้นมันเป็นเบาหวานกันเลยค่ะ ปลาแดกก็ยังให้ทุกมื้อพี่น้องหาเลือกเอาบางที่ก็เฮ็ดเป็นกระปุกไว้บางที่ก็เฮ็ดเป็นไห้ มันอันยังก็เป็นไปเท่าละหน่อยครับ เฮ็ดไปน้ำขายไปน้ำค่ะเพิ่งต้มพร้อมเนาะ ซุมื้อนี้เขาก็ได้เอาโตมาใส่ต้มเพราะว่าให้มันเป็นเนื้อนะค่ะบ่ได้ใส่แป้งหรือหยัง ใส่ตัวนั้นเลย สาคูก็ได้เขาได้บุขาบ่รู้คือกันแต่ละมื้อ เมื่อวานนี้ก็ได้กำไร320 บาทนะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้กำไรเขาได้บ่รู้นี่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาคำนวณกันอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้ลงทุนไป400 บาทเนาะเธอเนาะขายได้720 บาท เพราะว่าเขาก็กิน4ถุงแล้วก็ตื้มให้ลูกค้า2ถุงเลย ที่จริงมันก็ได้กำไรอัน400เนาะ เพราะว่ามันเด็ก เกือบ400แค่นั้นก็ดีแล้วลองเฮ็ดตะเวนด้วยบ่เนี่ยเฮ็ดจาก3หม้อก็ได้มือละพันอยู่ค่ะกำไรน่ะพี่น้อง เฮาหันมีเวียกหลาย แม่แฮงเวียกหลาย มื้อนี้เสริมตื่นขึ้นมาก็กินข้าวกินน้ำข้าวกินน้ำใส่ก็เรียบเลี้ยงของไปแล้วก็ไปกู้ปลาปลาแห้ง แล้วก็แพ็คปลาไปส่งน้องค่ะนั่นล่ะชีวิตประจำวัน แล้วเราก็เลยว่ามันพอกระเทินที่จะออกไปหานั่นหานี่สู้พี่น้องเบิ่งกะเฮ็ดของหวานไปขายดีกว่าพอได้ไปเลาะเนาะค่ะ เดี๋ยวตักสาคูกันนะค่ะเขาก็ไปตักนั่นน้ำกัน เอาไปเอากล้วยลงนะค่ะพี่น้อง กล้วยเขาสุกดีเนาะผู้ใดมักอันกล้วยบวชชีแบบอัน นุ่มนวม บ่แม่นนุ่มนวมเด้ล่ะอหย่างก็นุ่มๆเนาะ กล้วยอยู่กล้วยมื้อนี้มันสุกแน่เด้อค่ะพี่น้องหันแต่ว่ามันกินบ่ทันเนาะค่ะเฮามาเฮ็ดขายดีกว่าเฮาก็เพิ่มปริมาณให้พี่น้องเพิ่นเอาความแซ่บก็แซ่บอยู่ดอกค่ะเนี่ยมันจะได้เฉลี่ยใส่กันคันเฮาเฮ็ดน้ำขุ่นหลายมันบ่ได้ตักน้ำให้เพิ่นก็สิบ่แซ่บเนาะค่ะอันนี้ก็พอดีแซ่บละกล้วยบวชชีค่ะกล้วยสุก10 บาทเนาะบ่มีผู้ใดเฮ็ดขายเด้กล้วยบวชชี10 บาท <laughs> จากตอนบ่รู้ดอกเอาบ่ได้นับดอกเด้อค่ะ กล้วยอยู่สวนเฮาดอก10 บาท แซ่บนี่ มัน เห็นอันคันแม่นเฮามีหยังก็ล่ะ กระทอกกะทิอันหัวกะทิอันเนาะ เดี๋ยวมากล้วยบวชชีมาสีมองสาวเสริมมึงเด้อบัด แซ่บอยู่เด้อ <laughs> แซ่บอยู่เด้อติ หวานมันก็แม่นว่าแซ่บอยู่10 บาท บ่ได้ยกให้พี่น้องเบิ่งล่ะ กล้วยบวชชี กล้วยบวชชีบ่เธอซื้อน่ะ
แม่น
สิแม่นกล้วยแล้วมาใส่น้ำกะทิเป็นสีขาวเนาะ
อืม
ก็เลยเป็นกล้วยบวชชีค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กล้วยบวชชี พอดีกัน อยู่ตลาดถุงละเด้อเธอ
บ่รู้แล้ว
กล้วยบวชชีมันบ่ได้เฮ็ดเลยได้10 บาทเนาะ กล้วยมันแพง หวีหนึ่งมันกะตกอยู่30ละ ปึ๊บ กล้วยบวชชีกล้วยบวชชี10 บาท หวานมันดีอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดเป็นชิ้นคันเฮ็ดเป็นฝานหลายๆพาซีพาซีบางทีพี่น้องเพิ่นก็จะเห็น ถุงหนึ่งมี3ตอนหนึ่งก็สิกดว่าได้หน่อยนะคะเฮาก็ประดิษฐ์เอา อาจจะเฮ็ดตอนอันพาซีเนาะหน่วยหนึ่งเนาะคันมันหน่วยน้อยหั่นคันหน่วยยาวก็พา6แต่ว่าเฮาก็ใส่เข้าไปก็ประมาณ2หน่วยพุ่นละ ถุงหนึ่ง10 บาทผู้ลางคนกินกับข้าวพุ่นนี่ล่ะเนี่ยเธอ
อืมกล้วยบวชชีเนาะหากินยากอยู่เดะ
หากินยากอยู่
อย่าว่าแต่หยังดอกของหวานหากินยากเบิดล่ะ คนบ่ค่อยเฮ็ด
บ่ค่อยเฮ็ด ว่าคันแม่นว่าเฮาอั่น อาชีพต่อไปก็ต้องอั่น วางแผนกันดีๆค่ะในชีวิต แต่ว่าคันมีเรี่ยวแรงอยู่ก็สาวเสริมบ่ดิ้นรนแล้วล่ะค่ะเพราะว่า ชีวิตก็ มีหมดแล้วเนาะครอบครัวก็บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินค่ะ ก็มีหมดแล้ว มีหมดทุกอย่างล่ะบ้านช่องเรือนซานรถลาก็มีหมดแล้ว เหลือแต่รถกระบะยังบ่มีอยากได้อยู่ค่ะ แล้วก็เสียนหยังก็ ถึงว่าบ่มีอาชีพเฮาก็คันแขนขายังมีพลังอยู่สาวเสริมก็มั่นใจเจ้าของอยู่เดะ ก็ยังเสียนหยังก็ หาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของมุมแน่นอน ก็เลยคิดว่าจังซี่ล่ะ ถึงจะเป็นแบบยุคใดสมัยใดก็ยังเป็นแม่ค้าเนี่ยค่ะดีสุด คันขายดีเด้อล่ะติ <laughs> เราก็หากลุ่มตลาดให้ได้เนาะ นี่แหละคันวางขายก็บ่ได้ปานใดก็สู้เลาะบ่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนจากการวางขายมาเป็นเลาะ ค่ะ
มาขายแล้วครับมันบ่รู้เลาะไปฮอด
วางขายเพิ่นบ่รู้ บ่ได้พูดคุยกันอีกเด้ผู้ลางคนก็เกรงบ่กล้าซื้อแม่นบ่ แต่นี่เฮาการ อันหยังก็ล่ะ ไปเสิร์ฟให้เพิ่นเว้าจาคุยกันไปนำเพิ่นก็ซื้อของม่วนซื่นโฮแซวกันไปค่ะ10
ฮอดหม้อง
บาท10 บาท10 บาท ตัวอันหน่วยหวีของเฮามันพอดีเด้อเถอะ
อืม
เนาะ หน่วยนั้นอยากสุกแน่แต่ว่าผู้ใดมักนุ่มๆนี่โหถูกใจกล้วยบวชชีสาวเสริมมื้อนี้ล่ะเฮ็ดสูตรบ้านๆค่ะ สูตรบ่ได้เรียนมาเนาะ <laughs> แต่ว่าแซ่บเด้พี่น้องเฮ็ดขายไปกะเพิ่นติดใจรถเนี่ย เฮาว่าแซ่บแล้วก็ถือว่าแซ่บแล้วล่ะ บ่แม่นว่าก่อนคือก่อนกุ๊กจั่งซี้ก่อนเพิ่นจะเสิร์ฟเพิ่นก็ต้องซีมก่อนเด้อาหารเพิ่นก็ได้ กุ๊กบ่ซีมนี่ตายแย่เลย จักแซ่บหรือบ่แซ่บบ่รู้ ดูขนาดเฮาเฮ็ดน้ำรุ่นนี้เดะเนี่ยเฮายังสิน้ำบ่พอ น้ำก็สิบ่พอ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ใส่น้ำหลายดอกแม่นบ่เถอะกล้วยบวชชีผู้ลางท่านแฮ่งแบบอันเกี่ยวน้ำขุ่นๆเนาะ
แล้วลงไป
น้ำขุ่นๆโรยด้วยอันโรยกล้วยซื่อๆอันนี้ของเฮามันเฮ็ดส่วนขายเด้ค่ะมันสิบ่ได้ให้เพิ่นกินน้ำเลยก็บ่ได้เนาะ โอ้กล้วย 3-4 หน่วยพุ่นล่ะถุงหนึ่ง เอ้ย 2-3 หน่วยเอาคิดว่าถ้ากล้วยปิ้งก็หน่วยละ5แล้วเด้อซุมื้อนี้น่ะ อันนี้ยังบ่ได้คำนวณต้นทุนเลยเนี่ย <laughs> ยังบ่ได้คำนวณต้นทุนเลย
ทุน100อะนะ ค่าของกล้วยกับค่า โอ้บ่ได้ดิ
ค่า
น้ำตาลอีก
บักกล้วยค่าน้ำตาลค่ากะทิ
เนี่ย
พูดแล้วแม่แม่มาเป็นลูกค้าก่อนด้วยแม่ มาเป็นลูกค้ากล้วยบวชชีซะกล้วยบวชชีนุ่มเนาะของเฮา <laughs> เพิ่นก็จะมีสูตรที่ว่าเพิ่นอิหยังก็ผู้ใดอยากกินแข็งนะเพิ่นเอาไปแช่น้ำปูนเด้
บ่อันนี้เป็นเอกลักษณ์
อันนี้ของเฮาเอกลักษณ์ของเฮากล้วยบวชชีนุ่มอร่อยหวาน ขายให้แม่ก่อนที่แรกเลยค่ะ
ตายแล้ว
<laughs> อย่างปุดๆก็มักแสดงว่าแม่มักแบบกรอบเนาะ ค่ะซีมดูแม่นั่งซีมนี่ก็ได้ตาเอาพี่ทางพี่ก็ได้
พี่ มาแล้วลูกค้ามาละ
ค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดปลาแดก
ปลาแดก
ซีมดูแม่เป็นจังได ขนพุ่นเด้อพี่น้อง มีการขนอีกเด้อ
เปิดกะทิ
กล้วยจากสวนมันเหลือกินบ่หมดดอก แซ่บป่ะแม่
เนี่ย
แต่เพิ่นตีป่ะ
พอดีแล้ว
แต่ว่าอันนี้สิตีอยู่เนี่ยสิตีว่ากล้วยอันนั้นเนาะเรามักกล้วยแข็งป่ะ
กล้วยแข็ง
คุณของเขาคุณแล้วอีกสองเครือคุณ
กล้วยอันห้ามๆหันตีแม่มากกัน แต่ว่าคันเฮ็ดบ่เก่งอีหลีสิฝาดเด้เนาะเฮาเฮ็ดบ่เก่งอีหลีเฮาสิเฮ็ดฝาดซ้ำนะ อีหลี
อันนี้แซ่บแล้วเนี่ย
อันนี้แซ่บๆบอกเลย
เขากินกับเขา
เลิศบ่ เลิศหรูบ่
แซ่บๆจ้า
<laughs> โอ้ได้แตะตอนบัดนี้ผู้ใดอยู่หลังๆเด้อ ผู้ใดอยู่หลังๆเออได้ทุนอยู่บ่เธอ
ได้แล้ว
<laughs> น้ำตาลเสาอากะทิ70บ่
95
เออ95บ่กล้วยอีก
กล้วยมาเอง
คันแม่น3หวีกะสิเอาก็คิดบ่กล้วยน้ำละเนาะ หวีละ20 บาท60
กล้วยมาเอง
เป็นเท่าใดหั่นน่ะ
ทำ160เลย
เออ100
ต้องได้สาวถุง
160
ต้อง
ให้สาวถุงก็ได้กำไรนิดเดียวนึงตัว
40 บาท
น้ำใส่มันหน่อย
กับข้าว
นี่แล้วเราไป
แม่ละค่ะ
นั่งสิ
เอ้ยตักยังบ้านได้ สาวละไปแม่
เอาได้ทุนแล้วล่ะ
ได้ทุนก็ดีใจแล้ว <laughs> ได้ทุนก็ดีใจแล้วสั้นพี่น้อง หนึ่งถุงเนาะอันนี้เขาก็จงไว้กินซะ แซ่บ ผู้ใดได้ซีมก็สิติดใจเด้อผู้มักหวานเข้มข้นเนาะสดกินกับข้าว
กินกับข้าว
มื้อหน้าเขาก็ค่อยเอาไม้ตัว หากล้วยงามๆมาล่ะ กล้วยเหลืออยู่เครือหนึงคันซื้อกล้วยบ่เฮ็ดเด้อค่ะ อันนี้ว่าบ่ได้ซื้อกล้วยซื่อๆ <laughs> คันซื้อกล้วยอยู่บ่เฮ็ดเอาละเนาะค่ะ อันนี้ก็สิจงไว้สิกินบัดเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวนึง
เอาละเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สะสมบอกอันบ่แม่นบอกสูตรดอกล่ะมาเฮ็ดของหวานไปขายเนาะค่ะ สูตรกล้วยบวชชีนุ่มของสาวเฉิมเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากเฮ็ดอยากลองชิมเบิ่งก็เฮ็ดสูตรสาวเฉิมได้เด้อค่ะแซ่บคือกันเนาะพี่น้องจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ